สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์เรานะครับสวนแตงพาณิชย์นี่คือหน้าร้านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่หน้าร้านนะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาง่ายสะดวกติดถนนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดไม่สะดวกมานะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศพร้อมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ วันนี้ มีอะไรมานำเสนอ วันนี้ขอเป็น VS เล็กๆนะครับสำหรับเครื่องพ่นยา แต่ตัวเนี้ยผมเชื่อว่า น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงที่ร้านเนี่ยจริงๆเรามีจำหน่ายมานานแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราไม่ได้ทำเสนอลงไปใน YouTube นะครับ แต่ถ้าจะเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็น WINCELL F-435 เนี่ยเราปล่อยลงไปใน YouTube แล้วนะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดี มาเรื่อยๆนะครับ มีคนที่ต้องการใช้งานมันเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ คือเครื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเป็นหลักนะ มันไม่มีเครื่องที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่มีเครื่องที่แย่ที่สุดนะครับ เครื่องมือส่วนใหญ่มันเกิดจากความเหมาะสมในการเลือก แล้วก็หน้างานของลูกค้าเป็นหลักนะ ตัวนี้ F-435 นะครับ WINCELL เครื่องพ่นยา 4 จังหวะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราทำไปแล้วนะครับ แต่เห็นไหมด้านข้างผมวันนี้นะครับ ที่เราเอามาวางคู่กันนะครับ ก็คือเจ้าตัวพายุ ตัวนี้พายุนะครับ PN4035 คุณไหม คุณไหม4035 ตัวนี้รหัสเดียวกับตัว Arno AN4035 นะครับ เป็นรหัสคล้ายกันเลยนะ แต่ว่าแบรนด์ตัวนี้ของเขาในรุ่นนี้เขาใช้เป็นพายุเลย เลือกเป็น แบรนด์ของพายุเป็นแบรนด์หลักของเขานะครับ รวมไปถึงตัวสเปคเครื่อง ทั้งหมดเป็นเครื่องยนต์4จังหวะชัดเจนแน่นอนนะครับทำไมเราถึงเลือก2ตัวนี้มา เสนอให้ดูกันนะครับ เนื่องจาก มันมีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆในส่วนของ2รุ่นนี้นะ เล็กๆน้อยๆจริงๆ แต่สิ่งที่มันทำได้คือประสิทธิภาพในการใช้งาน ผมว่ามันเยี่ยมยอดเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เหมือนกันทั้งคู่อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเจาะสเปคกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว เครื่องพ่นยา 4 จังหวะทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ มีอะไรมีความเหมือนตรงไหนมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเรามาชมกันนะครับ อันดับแรกเราดูที่หัวเครื่องก่อนได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ เบนซินนะครับ 35 ซีซีตีง่ายๆนะ ผมขอใช้ 35 ซีซีเพราะมันคือหัวเครื่องโมเดลแบบ GX35 นะครับ ตีกันให้เข้าใจง่ายๆนะครับ 35 ซีซีด้วยกัน 1.4 แรงม้า เหมือนกันทั้งคู่นะครับเหมือนกันทั้งคู่เห็นไหม แต่ว่ามันจะมีความต่างเล็กๆน้อยๆเช่นหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมตัวนี้ถ้าเป็นตัวของ WINCELL เขาจะชุดสตาร์ทเขาจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะ นี่ก็คือให้ความแข็งแรงแบบยิ่งยวดเลยต้องบอกว่าให้ความแข็งแรงแบบยิ่งยวดนะครับ แต่ถ้าเป็นของพายุเขาจะใช้เป็นตัวพลาสติกธรรมดาแบบนี้นะครับก็เป็นโมเดลทั่วๆไปงานทั่วๆไปในบ้านเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนในความต่างอันดับแรกของเครื่องนะ คาบูคอยไฟของ2ตัวนี้เขาใช้งานเกรดดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับตัวนี้ข้ามไปได้เลยนะครับแต่เห็นได้ชัดคืออะไร ถังน้ำมันนี่ เห็นไหมถังน้ำมันของพายุเขาจะเป็นตัวด้านล่างเป็นโมเดลด้านล่างแบบนี้นะครับก็คือเป็นบล็อก เดียวของหัวเครื่อง GX35 นะครับแต่ WINCELL เขาเลือกที่จะปรับถังน้ำมันขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ ก็เป็นดีไซน์ของแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ที่เขาออกแบบกันมานะ คือถังด้านบนเขาก็มีข้อดีเขาก็มองว่าในการดูดน้ำมันดึงลงน้ำมันเนี่ย มันก็ดูแลรักษาง่ายกว่าไม่มีการกระทบกระเทือนด้านล่างเขาว่าอย่างนี้นะครับส่วน GX35 ของพายุเนี่ย เขาก็มองว่ามันเป็นบล็อกมาตรฐานในการใช้งานคือเวลาหาลงอะไหล่อะไรเงี้ยมันก็จะง่าย ทั้งสองตัวนี้จริงๆอะไหล่หาง่ายทั้งคู่นะครับเพราะมันเป็นหัวเครื่องแบบที่ใช้มาในบ้านเรา สักพักใหญ่ๆแล้วถึงมีต่ำๆมี 3-4 ปีเพราะฉะนั้นตัวงานอะไหล่เนี่ยมันค่อนข้างจะ cover ก็คือ หาได้หาทดแทนได้ง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร ส่วนถังน้ำยาทรงแบบเดียวกันเลยนะทรงแบบนี้เนี่ย ลูกค้าบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ ต้องบอกว่าทรงสูงๆแบบนี้มันเป็นทรงแบบยุโรปนะครับพอมันสูงบางครั้งเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นข้อพิจารณานะเวลาเราใส่น้ำไปเยอะๆเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบเนื่องจากมันอาจจะรู้สึกโคลงนะครับรู้สึกโคลงเพราะมันสูง แต่บางคนก็ชอบเพราะถ้าบางคนที่เขาตัวสูงหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะรับกับหลังได้ดีรับกับหลังได้ดีไม่ได้ป้านข้างนะครับก็มันเป็นความชอบนะมันเป็นความชอบอันนี้เลือกเอามาพิจารณาเอานะครับเหมือนกันเลยทรงแบบเดียวกันนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ สิ่งที่แตกต่างตามมาอีกจุดหนึ่งคือตัวส่วนของเครื่อง WINCELL น้ำลง2ทางด้วยกันเพราะฉะนั้นถังน้ำยาจะเป็นแบบน้ำลง2ทางนะก็คือน้ำลงฝั่งนี้1ทางเห็นไหมฮะเส้นนี้นะแล้วก็ฝั่งนี้อีก1ทางเห็นไหม นะครับฝั่งลงฝั่งนี้1ทางนะครับส่วนพายุ เป็นน้ำลงทางเดียวนะครับ เห็นไหมมันมีความต่างของเขานะมันมีความต่างของเขาอยู่เขาเลือกจะให้น้ำลงทางเดียวคือฝั่งนู้นเห็นไหมครับถ้าไม่เห็นผมพี่ฝั่งนี้ให้พี่ฝั่งนี้ให้ดู อึ๊บ นี่ ของพายุจะเป็นงานน้ำลงทางเดียวนะครับเขาเลือกที่จะใช้งานแบบนี้ก็ อย่างที่ผมบอกแหละวิศวกรเขามองว่าแบบนี้เพียงพอแล้วก็เขาก็จะสั่งกันมานะครับ นะ นี่เลยนะครับ ต่อไป ส่วนต่อไปที่แตกต่างกันนะครับก็คือในส่วนของรูปทรงของปั๊มนะครับปั๊มทั้งสองตัวนี้ได้เป็นปั๊มทองเหลืองแท้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่างานเกรดงานของปั๊มเขาจะคนละแบบกันนะครับพายุเขาเลือกใช้ เป็นทองเหลืองแบบเหลี่ยมแบบนี้เหลี่ยมหนาแบบนี้นะครับส่วน WINCELL เขาเลือกใช้เป็นทองเหลืองแบบกลม เห็นไหม นี่แต่เนื้องานเขาดูหนามากๆนะครับสำหรับ WINCELL นะ ก็เล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ทั้งคู่เป็นวาล์ว23 มิลเท่ากันทั้งคู่นะครับโอ้งั้นสบายใจได้ในเรื่องของความแรงนะครับเพราะวาล์ว23 มิลคือวาล์วที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ในเครื่องพ่นยาแบบสะพายนะครับ มาดูตรงนี้อีกเล็กเล็กหนึ่งนิดนึงขอดูตรงนี้นิดนึงนะเห็นไหม ตัวงานวัสดุที่ความต่างของเขานะครับเห็นไหมอย่างพวกน็อตพวกนี้เนี่ยเห็นไหมอย่างของ WINCELL เนี่ยเขาเลือกให้มาเป็นสแตนเลสเลยนะสแตนเลสนะเฮ้ยผมถือว่าดีมากนะครับงานตัวนี้ ผมให้ WINCELL ชนะนะในจุดนี้นะ ผมชอบเนื้อสแตนเลสอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเป็นของพายุเขาจะเป็นงานคล้ายๆเป็นงานทองเหลือง เป็นงานน็อตแบบนี้นะครับ ก็ตรงเนี้ยอาจจะเป็นข้อด้อย กว่าตัวนั้นเล็กน้อยนะครับนี่ แต่ไม่ได้มากอะไรไม่ได้มากอะไรครับแต่ถ้าให้มาเลยมันก็ดีกว่านะครับอ่ะ มาดูในส่วนของ ตัวมือเร่ง มือเร่งก็ให้มาเหมือนกัน มือเร่งก็ให้มาเหมือนกันแต่ พายุเขาจะให้สวิตช์แบบนี้นะครับ นี่เป็นสวิตช์3ทางแบบนี้เห็นไหม เวลาเราจะใช้งานสตาร์ทเครื่องเราจะต้องเอาวางไว้ตรงกลางคือเลขหนึ่งแบบนี้นะครับจะดับเครื่องจะเอาด้านบนก็ได้ หรือจะเอาด้านล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมว่าสวิตช์อย่างนี้ก็ดีนะก็ดีนะครับ มันก็ช่วยในเรื่องของแบบสวิตช์กดค้างอะไรอย่างเงี้ยสตาร์ทเครื่องไม่ติดจากเนื่องจากสวิตช์กดค้างตัวนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับก็ดีสวยดีเป็นดีไซน์แบบใหม่ของยุโรปเขาผมว่ามันก็ดีนะครับอ่ะแต่ถ้าเป็น WINCELL นะ WINCELL ก็คือแบบเดิมทั่วๆไปของเราเป็นแผงแบบนี้นะครับสวิตช์กดดับเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม ก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆจริงๆมา ไปเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันด้านหลังมา ด้านหลังเครื่องนะครับ มา นี่ทั้งสองตัวนี้ ให้มาเป็นแผ่นประกับทั้งคู่นะในเรื่องของ ถังการยึดถังการยึดสายสะพายนะครับให้มาเป็นแผ่นประกับทั้งคู่ถ้านึกขึ้นได้ในส่วนของตัวพายุเนี่ยที่เป็นค่ายเดียวกับของอาโนเนี่ยตัวอาโนของเขาเนี่ยมันจะเป็นหูร้อยฝังเข้าไปในถังนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะบางคนไม่ชอบนะครับบางคนไม่ชอบ บางคนเขาก็เลยเลือกมาขึ้นมาเล่นพวกนี้เพราะว่าเขาชอบการเป็นประกับแบบนี้มากกว่าแต่อย่างที่ผมบอกนะบางทีมันไม่ได้ ดีที่สุดหรือแย่ที่สุดเสมอไปนะมันอยู่ที่ความที่เราเลือกนะครับ แล้วก็น็อตที่เขาให้มาก็เป็นน็อตสแตนเลสนะครับส่วนนี้ส่วนด้านบนเขาให้เป็นน็อตสแตนเลสแบบนี้ ผมกลับมองว่างานของพายุในการทำใบ แผ่นยึดอย่างเงี้ยพายุทำได้สวยกว่านะเห็นไหมเรียบร้อยกว่านะครับอ่ะ นี่เมื่อเทียบกับ ของ WINCELL เห็นไหมครับ เห็นไหมมันต่างกันนะบนกับล่างมันต่างกันมันสลับขั้วกันเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่มาส่วนของสายสะพาย สายสะพายให้มาเป็นฟองน้ำแบบหนาอย่างดีทั้งคู่เช่นกันนะครับมันเหมาะกับงานของ เครื่องระดับราคานี้นะครับเขาก็ให้มาแบบอย่างดีทั้งคู่แต่ผมให้ของ WINCELL ดีกว่านะครับดีกว่า ชนะไปตรงจุดนี้นะผมชอบของ WINCELL หนากว่าหนากว่าหนากว่านะครับ แผงด้านหลัง ที่รองหลังเป็นหนังอย่างดีมีรูคอยดูตรวจสอบน้ำมันเครื่องอันนี้ดีมากๆอันนี้ดีมากๆมีให้เหมือนกันทั้งคู่มีให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ดีมากๆนะอันนี้ดีมากๆเวลาเราดูแลรักษาเวลาดู อุปกรณ์อะไรเงี้ยมันก็จะใช้ดูได้ง่ายมากๆนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาแถมให้ทั้งหมดนะครับสายสะพายเราไปแล้วนะ สายสะพายไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามาดูในเรื่องของ ด้ามพ่นยากันบ้างทั้งคู่ให้มาเป็นด้ามพ่นยาแบบหัวเจ็ตเหมือนกันทั้งคู่นะครับงานทองเหลืองหนาอย่างดีเกรดงานแบบอย่างหนาเนี่ยหนามากๆนะครับสวยงามมากมาสายพ่นยาที่ให้นะครับให้ไม่เหมือนกันตัวของ WINCELL จะด้อยกว่าเล็กน้อยเนื่องจากเป็นสายผ้าใบแบบนี้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าสายผ้าใบแบบนี้ มันแข็งนะครับมันแข็งนะครับ แต่ถ้ามาเป็นงานของพายุเขาให้มาเป็นใยแก้วซึ่งอันนี้ผมชอบนะ ใยแก้วแบบนี้มันนิ่มและให้ตัวได้ให้ตัวได้ดีนะครับให้ตัวได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นจุดนี้พายุชนะนะผมให้พายุชนะนะครับในจุดนี้นะ ของแถมอื่นๆที่มีให้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมลื้อให้ดูนะครับ นี่ นี่คืออุปกรณ์ที่เหลือที่ยังไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เช่นเคยนะครับนี่ เห็นไหมอุปกรณ์บอลวาล์วมือจับนะครับรวมไปถึงด้ามพ่นยาแบบ3รูเรียงให้แบบนี้นี่ของพายุเขานะ ของพายุเขานะ เพียงพอการใช้งานแน่นอนนะครับเพียงพอการใช้งานแน่นอนอ่ะมาดูของ WINCELL กันดูของ WINCELL กันนะ WINCEL นี่ ด้ามพ่นยา3รูเรียงเช่นเดียวกันนะครับ มา แต่สิ่งที่เขาชนะที่ผมบอกคือ เขาแถมไอ้ตัวนี้มาให้ด้วย เห็นไหมหัวพ่นยาแบบแดงเล็กนี่ปรับได้ สามารถต่อกับตัวนี้ได้เลยอย่างนี้นะครับ ก็ได้มาใช้งานเพิ่มเติมอีกอันนึงผมก็ถือว่าดีมากๆนะครับในการที่เขาแถมอุปกรณ์มานะ นี่ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะครับ ทั้งคู่เลยนะทั้งคู่เลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับเครื่องพ่นยาในเรทราคา 4,000 กว่าบาทนะครับ ได้อุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะครับรวมไปถึง คุณภาพที่ได้นะครับงานพวกนี้มันจะต่างจาก 3,000 กว่าบาทชัดเจนนะชัดเจนมากๆน้ำหนักอะไรเนี้ยมันจะต่างกันชัดเจนนะครับวัสดุต่างๆชัดเจนมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ ผมมองว่า น่าสนใจน่าสนใจนะครับแต่อย่างที่ผมบอกตัวพายุเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเพราะว่า ผมยังไม่เคยได้ทำลงใน YouTube นะครับก็แต่ว่ามันมีขายหน้าร้านนะมีขายหน้าร้านแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าผมเอาจริงๆเลยเนี่ยตัว AN 4035 จะได้รับความนิยมกว่านะครับในเรื่องของรูปแบบทรงถังนะคนจะชอบแบบนั้นมากกว่าแต่ตัวนี้ก็เริ่มมีคนใช้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปผมลองเครื่องลองน้ำให้ชมกันนะว่าประสิทธิภาพของเขาทั้งสองตัวเนี่ย น้ำลงสองทางกับน้ำลงทางเดียวเนี่ยมัน แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกันหมดนะวาล์ว23เหมือนกันแต่ต่างกันที่น้ำลงสองทางและทางเดียวไปเดี๋ยวไปชมกันเดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับผม อาจจะไกลสักเล็กน้อยนะครับในมุมนี้นะครับแต่เราอยากเห็นความไกลของเครื่องนะครับระยะจากกล้องจนถึงตรงที่ผมยืนตรงนี้นะครับระยะอยู่ประมาณ10 เมตรด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูประสิทธิภาพของทั้งสองตัวนะว่ามันทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก WINCELL ก่อนเครื่องที่เราคุ้นเคยเครื่องที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับมาฟังเสียงเขาการนะ นี่ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับลองกับด้ามพ่นยาของเขานะครับที่เขาให้มาก็คือด้ามพ่นยาหัวเจ็ตนะครับ เป็นงานของเขาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่คือ WINCELL นะครับนี่คือ WINCELL เดี๋ยวผมลองพายุให้ดูมา ขออนุญาตดับก่อนนะ พายุ เลย ติดแล้วเช่นกันนะครับมาดูพายุกันนะครับ มุมเดียวกันระยะเท่ากันนะ เป็นไง เห็นภาพไหม นี่คือด้ามที่ได้มาจากตัวเครื่องทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวงานพายุของเขาอย่างที่ผมบอกนะย้ำนะว่ามันเป็นตัวน้ำลงทางเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยว ยังมีอยู่ทั้งคู่ผมลองสองตัวให้ดูพร้อมกันเลยนะ เลขสองตัวพร้อมกันเลยไประยะเท่ากันนะ เห็นไหมครับ WINCELL เร่งหน่อยหนึ่ง โอเคโอเคโอเค เร่งก็อยู่ประมาณครึ่งไกเร่งด้วยกันนะครับ เห็นไหม ให้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับเจ้าสองตัวนี้นะครับ นี่เลยขออนุญาตดับเครื่องนะ ปั๊บ ปั๊บ นี่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าเครื่องพ่นยาทั้งสองตัวนี้นะครับ หัวเครื่อง GX35 นะครับวาล์ว 23 มิลแต่ไม่มีหม้อลมนะครับไม่มีหม้อลมทั้งคู่นะครับซึ่งผมก็ยังถือว่าเป็นการทำงานได้อย่างดีนะครับสำหรับเจ้าสองตัวนี้เลยนะครับระยะที่ทำได้เนี่ย10 เมตรมีแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะระยะจากเครื่องที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับไปถึงปลายน้ำที่ลงที่ไกลที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ10 เมตรนี่ยังไม่รวมในเรื่องของแรงลมอะไรนู่นนี่นั่นนะก็มันก็จะมีความ ดิฟเล็กๆน้อยๆนะครับในหน้างานนะ แต่ว่าถามว่าทำงานได้จริงไหมทำงานได้จริงแน่นอนสำหรับสองตัวนี้นะ เป็นเครื่องที่ดีมากๆทั้งคู่นะครับ มันควรจะจัดมาเป็น VS เช่นกันนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแต่ละตัวมันมีดีมีเสีย มีเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่ข้อเสียสิมันเป็นข้อพิจารณาเล็กๆน้อยๆเป็นข้อด้อยของจุดตัวตรงนั้นนะครับแต่เขาก็มีข้อดีในส่วนของแต่ละตัวเข้ามาแทนที่นะครับทั้งสองตัวนี้ทางร้านมีจำหน่ายเช่นกันนะครับส่วนเรื่องของราคานะเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ให้อยู่ในชื่อของคลิปนะครับรวมไปถึงอยู่ในรายละเอียดของคลิปตัวนี้นะครับเป็นการ VS เล็กๆกัน นิดๆนะเหมือนต่อยซ้อมเหมือนต่อยซ้อมนะครับสำหรับ เครื่องพ่นยา WINCELL F-435 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวPAYOO PN4035 นะครับ มันเหมาะมากๆมันเหมาะมากนะครับเลือกกันตามชอบได้เลยนะครับ ว่าใครชอบสเปคแบบประมาณไหน ชอบเครื่องแบบไหน ชอบ น้ำลงทางหรือชอบน้ำลงทางเดียวเนี่ยครับ อันเนี้ยเลือกได้ตามความชอบนะครับ เป็นไงฮะ เรียบร้อยเลยนะ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแอดมินโจ้คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้และก็ลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ช่องทางการติดต่อเราจะขึ้นให้ด้านล่างทั้งหมดนะครับ โอเค วันนี้ผมต้องลาไปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ